มันระบาดใหญ่แล้ว นาย
แม่มา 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 อย่า อย่า อย่ายิง
นางเด็กลิง
คนเลวอย่ายิง
นางเด็กลิง
อย่า
มันห้ามเราเป็นน่ะมันพูดเก่ง อ่ะ จับมัน
ครับผม รอดแน่ เฮ้ย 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 มันใช่ปืนไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย มันเก่งมาก
ยิง
เฮ้ย เฮ้ย
ยิง ยิง
ไอเด็กลิงหยุดยิงหยุดยิง
คนเลว ไม่หยุด
โอ้ยเฮ้ยมือถือมือถือ
ยิง ยิง
ไม่ต้องถ่ายแล้วเอา
ไปด้วยเราหนี
ยิง
ตัวรอดดีกว่าไปแล้ว
ไปด้วย
เฮ้ย
คนเลว
โอ้ย
ไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ย ไปดิ
ยิง ยิง คนเลว
เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ย
ยิงคนเลวยิงยิง
เฮ้ยเร็วเฮ้ย เฮ้ย เจ้านายมางี้แล้วเจ้านาย
ยิงยิง
เร็วเร็วเร็ว
ยิงคนเลว
เฮ้ย เฮ้ย เจ้านายเร็ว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 เจ้านายเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงเกียรติผมแล้วนายปล่อยให้มันยิง เรา เราไปดิ ไป
ไปเร็ว เร็วไปเฮ้ยเร็ว
ยิง ยิง คนเลวยิง เร็วค่ะคุณผู้ชาย เสียงปืนเสียงร้องของเสือและเอสับสนไปหมดแล้วค่ะโอ๊ย
เดี๋ยวก่อนใช่พวกมันหรือเปล่าล่ะเอ
เดี๋ยวค่ะและเอสัมผัสได้ค่ะ ว่า ว่ามีคนตามเรามาอยู่ใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เสียงปืนกับเสียงเสือมันคนละทางกันเลยนะ
เราไปสองทางไม่ได้ค่ะ ตอนเนี้ยเราต้องไปทางเดียวก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาทางนี้ค่ะ
เอาไปแล้วมันทางไหนกันล่ะล่ะเอ คืออย่างนี้อย่างนี้เอเอเอฟังก่อนนะ คือฉันว่าเสียงเสือมันใกล้เรา ถ้าเกิดมันกัดเราทำยังไงเราไม่มีปืน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เสือค่ะ เชื่อเลยค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา ตามมา ตามมาค่ะ
เมงกะเลีย แย่แล้ว
ไปเร็ว
ยิงคนเร็ว ยิง
เฮ้ย เฮ้ย มือถือฉัน คลิปฉัน อุ้ยมันยิงแตกกระจายหมดเลย
นายห่วงชีวิตนายก่อนเถอะ เดี๋ยวมันยิงทะลุหูมาหรอก
เฮ้ย
อ่า <laughs> กระสุนหมดพอดี
จับมันล้อมกรอบมัน
เฮ้ย
เฮ้ยฤทธิ์เยอะนักแก
เออ ได้ปืนคืนกูคืนแล้วเว้ย
ไป
อืม
เอาปืนกูไปได้
วันนี้นายโชคดีมากเลย ได้ทั้งไอ้ลูกลิง แล้วก็นางเสือสมิง
เป็นทีของเราบ้างครูจะยิงมัน
ฉันยิงแก
อย่า อย่า ยิงยิงอย่ายิง อย่ายิง
พูดเก่งมาก สุดยอดลิง
แหมไม่ได้เจอกันสามสี่วัน พูดภาษามนุษย์ป๋อเลย ใครสอนแกวะ
โอ้มันไวมาก เอาปืนลูกดอกยิงใส่มัน
อย่า อย่า อย่ายิง อย่ายิง
ฉันจะยิง
อย่ายิง
ยิง ยิง ฤทธิ์มากนักฮะ
คนเลว เกลียด โกรธ เกลียดคนเลว
โอ้โห ฟังมันพูดออกมาแต่ละคำสิ ยอดเยี่ยมจริง ๆ
หมดฤทธิ์